การเติมน้ำกรด battery รถยนต์ มีขั้นตอนง่ายๆก็แค่เตรียมอุปกรณ์ ที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับ อย่างแรกเลย ก็คือน้ำกรดที่เป็นถังหรือเป็นขวด ส่วนที่สองก็คือในส่วนของปั๊มน้ำกรดตัว ตัวตัวปั๊มน้ำกรดแบบใช้มือบีบ แค่สองสิ่งนี้ก็โอเคคุณก็สามารถเติมน้ำกรดได้แล้ว ส่วน battery ก็คือต้องมี battery นะครับแล้วก็ต้องมีฝาปิด อันนี้คือหลักๆเลยที่จำเป็น ที่จะต้องมีเดี๋ยวเรามาเริ่มเติมน้ำกรดลงใน battery รถยนต์กันดู ก่อนจะเติมน้ำกรดนะครับเราต้องดึงฟลอยด์ที่อยู่ด้านบนของ battery ออกเพื่อให้เราสามารถเติมน้ำกรดได้ จากนั้นเราก็นำตัว ดูดน้ำกรด ใส่เข้าไปในถังน้ำกรด และปลายอีกสายหนึ่ง นำมาจ่ออยู่ตรง ฝาด้านบน ของ ช่องที่เราต้องการเติม ตรงนี้เราจะต้องค่อยๆปั๊ม ด้วยมือ เพื่อให้น้ำกรดไหลมาตามท่อนะครับ ตรงนี้ต้องค่อยๆปั๊มเพราะว่า เมื่อ น้ำกรดจะถึง ขีดด้านบนเนี่ย น้ำกรดที่อยู่ที่ทำปฏิกิริยากับแผ่นธาตุด้านล่างด้านใน มันจะทำให้เกิดแก๊สขึ้นมาแล้วกระเด็น สังเกตไหมครับว่าเมื่อ เต็มแล้วถึงขีดด้านบน ถึงขีดด้านบนนะครับ จะต้องเอาฝามาวางไว้หรือปิดไว้แต่เราไม่ต้องบิดให้ปิดให้แน่นนะครับแค่วางไว้เฉยๆ เหตุผลก็เพราะว่ามันจะมี การดันของแก๊สภายใน แล้วทำให้น้ำกรดมันกระเด็นขึ้นมาโดนมือเราได้อันนี้คือเป็นการป้องกันอย่างหนึ่ง นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำ สังเกตอย่าให้เกินระดับเส้นด้านบน จำเป็นเลยนะครับจำเป็น ฮะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นนี้ฮะน้ำกรดกำลังขึ้นมาถึงนี่แล้วฮะเห็นไหมครับ อ่าห้ามเกินขีดด้านบนนี้นะครับขีดเส้นด้านบนนี้ ครับตรงนี้เราก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆอ่ามาถึงช่องสุดท้ายละเราก็เช่นเดียวกันเอาฝาปิดไว้ เพื่อกันไม่ให้น้ำกรดกระเด็นถูกมือเราเรามาลองดูจาก ด้านบนบ้าง จะสังเกตว่าน้ำกรดที่อยู่ใน ช่องแต่ละช่องเห็นไหมฮะมันจะมีการ เดือดและกระเด็นขึ้นมา ครับเรามาดูขีดเห็นไหมครับตรงช่องนะตรงนี้มันสีแดงอยู่ ครับ เราจะต้องให้เป็นสีแดงตรงกลางและสีน้ำเงินรอบๆ สำหรับในกรณีเช่นนี้ สีแดงอยู่รอบๆเนี่ย เราจะต้อง คิดไว้ก่อนเลยว่า เอ๊ะน้ำกรด เพิ่ง เติมไปเนี่ยมันเต็มไหมถึงขีดที่เราที่แบบที่เขากำหนดมาไหม สังเกตเราลองเติมดูอ่าเห็นไหมฮะ สีฟ้าอยู่รอบๆสีแดงอยู่ตรงกลางนี่แปลว่าโอเคละ แต่ยังไม่ สามารถนำไปใช้งานนะครับ ต้องนำ ไปวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเพื่อให้แผ่นธาตุกับน้ำกรดเนี่ยเข้ากันได้ดี เห็นไหมว่า คุณเองก็ทำได้ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณบ้างเราจะผลิตคลิปดีๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน เราติดตามนะครับสวัสดีครับ